การใช้ไม้ดามกิ่งต้นทุเรียนเพื่อป้องกันไม่ให้เสียหายจากพายุลมร้อนหรือลมกันโชกมานี้นะครับสามารถทำได้ทั้ง ต้นที่เป็นกิ่งกระโดงและก็กิ่งข้างนะครับ เพียงแต่ว่า เราเลือกที่จะสอดไม้ไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ที่จะทำให้ เกิดการเสียหายหรือเกิดการเสียดสีระหว่างกิ่งกับไม้ที่เราสอดลงไปนี้น้อยที่สุด นะครับ ไม้ที่เรา เอามาสอดตรงนี้นะครับถ้าผู้ชมมองเห็นนะครับว่าเราแค่วางลงบนพื้นดินแค่นั้นเองเฉยๆไม่ต้องปักต้องทิ่มลงดินแต่อย่างใดนะครับและไม้ที่เรานำมาทำนั้น ไม้ไผ่ที่เรามาดามนั้น ก็ควรจะมีลักษณะก็คือยาวกว่ายอด ของต้นทุเรียนที่เราจะนำมาผูกหรือถ้าหาไม่ได้ก็ยาวเสมอกันนะครับเพราะส่วนสำคัญที่สุดก็คือตรงยอดนะครับ การมัดนั้นจะมัดสามจุดสี่จุดก็ได้แล้วแต่ ท่านจะเห็นสมควรนะครับ อย่างต่ำก็ควรจะมีสามจุดก็คือจุดที่หนึ่งนั้น ก็คือจุดที่อยู่ล่างสุดอยู่บริเวณด้านล่างเพื่อที่จะยึดไม้เอาไว้ จุดที่สองก็คือ จุดที่อยู่กึ่งกลางนะครับเพื่อเพื่อ เพื่อเป็นจุดหมุนนั่นเองนะครับ จุดที่สามก็คือจุดที่จะอยู่ใกล้เคียงกับยอดหรือปลายยอดเพื่อป้องกันไม่ให้ยอดหัก นะครับ ขณะที่มัดก็ระวังอย่าให้กิ่งหักแค่นั้นเองดังนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามดูรายละเอียดนะครับ เราก็มัดทั้งหมดอยู่สามจุดนะครับ ตรงข้างล่าง ตรงกลาง แล้วก็ไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับนะพอมัดเท่านี้ท่านผู้ชมว่าเพียงพอหรือยังครับ นะครับเพราะฉะนั้นลองนึกถึงดูว่าเวลาที่ลมพัดมามันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นส่วนสำคัญตรงนี้ครับคือยอดนะครับยอดก็ต้องผูกเช่นเดียวกันนะครับเราก็เก็บปลายยอดให้ตรงนะครับในลักษณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นไม้ที่เราจะมาดามนี้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือสูงนะครับ กว่ายอดของเรานิดหน่อยหรือเสมอก็ได้นะครับเวลาลมพัดลมโยกมามันก็จะไม่บอบไม่ช้ำนะครับอันนี้ผมก็จึง นำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้กิ่งยอดเหล่านี้เกิดความบอบช้ำเสียหายเพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะได้ยอดได้กิ่งมาก็ต้องใช้เวลานานเสียเวลาบำรุง นะครับเพราะฉะนั้นเราเสียเวลานิดหน่อยกับการที่เราใช้เชือกฟางนะครับผูกกับไม้ไผ่ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราปลอดภัยนะครับเวลาที่ มีการพยากรณ์อากาศฝนฟ้าคะนองเราก็อย่าลืมความรู้เหล่านี้นำมาประยุกต์ใช้กับสวนของเราในลักษณะของการป้องกันนะครับ ต้นทุเรียนที่ผมนำมา ให้ท่านผู้ชมดูนี้มันอาจจะเป็นกิ่งข้างนะครับ ไม่ใช่กิ่งกระโดงนะครับท่านก็ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับแต่ละต้นก็มีความสูงความเตี้ยแตกต่างกันก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ถึงแม้ว่าต้นนี้บริเวณนี้จะมีต้นไม้บ้างแต่ว่าเวลาลมพัดมานั้นมันก็ได้รับความเสียหายโดยทั่วหน้านะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าลมมันจะพัดกันโชคยังไง นะครับเพราะฉะนั้น ทำต้นไม้ของเราให้ปลอดภัยดีที่สุดนะครับเดี๋ยวครูม่อนก็จะมัด ตรงยอดนี้ให้ตั้งตรงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นอันว่าจบพิธีนะครับ หากว่าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ตัวอย่างนี้ผมอาจจะยกตัวอย่างเป็นต้นทุเรียนท่านอาจจะ สามารถประยุกต์ใช้กับต้นไม้อย่างอื่นได้นะครับลองนำไปใช้ดูนะครับใช้แล้วเกิดผลอย่างไรก็นำมา คุยกันมาแชร์กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ